ดูโอคู่หูคู่โหดที่ผมเรียกว่าตอนนี้จากคู่หูดูโอกลายเป็นแค้น สั่งฟ้าระหว่างคนสองคนท่านผู้ชมครับคนหนึ่งคือคุณอัจฉริยะแล้วอีกคนหนึ่งคุณสิทธา หรือที่เขาเรียกกันว่าทนายตั้มวันนี้ผมจะเอาเรื่องทั้งสองคนนะฮะมาเล่าให้ฟังนิดหนึ่งแล้วจะชี้ให้เห็นว่าความขัดแย้งของคนสองคนนี้ มันเริ่มจากจุดไหนแล้วมันทำไมถึงลุกลามกันไปมากมายกลายเป็นว่าที่ไหนมีทนายตั้มสิทธานะฮะเบี้ยบังเกิดที่นั่นก็ต้อง มีอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์แต่จะยืนอยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะฮะนอกจากจะโต้กันใน Facebook อย่างดุเดือดเผ็ดมันแล้วมันก็ยังมีอีกมากมาย หลายอย่างแต่ละคนก็ตามล้างตามเช็ดซึ่งกันและกันที่น่าสนใจทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนที่มุ่งมั่นที่จะทำงานเพื่อส่วนรวมตั้งแต่ต้นแล้ว มันมีเหตุบางอย่างที่มันเกิดทำให้ต้องแตกคอกันคุณอัจฉริยะนั้นเจริญเติบโตมาบนพื้นฐานของการถูกรังแกคุณอัจฉริยะจบวิศวกรรมโยธาจากมหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์แล้วก็ไปทำงานกับเจ้านายคนหนึ่งแล้วโดนเจ้านายโกงโกงเงินไปเป็นล้านและมิหนำซ้ำแล้วเจ้านายก็ยังใช้เส้นสายที่ตัวเองมีอยู่กับตำรวจเพื่อดำเนินคดีคุณอัจฉริยะที่คุณอัจฉริยะไม่ผิดนะฮะคุณอัจฉริยะถูกดำเนินคดีไปจนในที่สุดศาลสั่งยกฟ้อง แต่ความเจ็บปวดตรงนี้ทำให้คุณอัจฉริยะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะทั้งที่ศาลสั่งยกฟ้องแล้วตำรวจก็ยังมีชื่อเขาอยู่ ในทะเบียนประวัติอาชญากรรมทำให้เขาไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่ได้จะทำอะไรก็ไม่ได้ก็เลยมีปรากฏการณ์ในยุคที่พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคุณอัจฉริยะนั้นก็เอาลูกเอาเมียไปยื่นหนังสือปรากฏว่าทางคุณเพรียวพันธ์ก็ไม่ส่งคนมารับทำให้คุณอัจฉริยะนั้นยืนประท้วงตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายสองโมงและในที่สุดคุณอัจฉริยะก็ตัดสินใจเอาลูกเนี่ยละไปนั่งอยู่กลางถนนพระรามหนึ่งขวางการจราจรทำให้รถติดวินาศสันตโรจนในที่สุดพลตำรวจเอกพงศพัฒน์นะฮะพงษ์เจริญซึ่งเป็นรองผบตรก็ลงมารับเรื่องแล้วก็บอกคุณอัจฉริยะบอกว่าเอาเดี๋ยวต้องไปยื่นที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งซึ่งเป็นที่เกิดเหตุแล้วก็จัดรถตำรวจสันติบาลไปส่งคุณอัจฉริยะเพราะคุณอัจฉริยะบอกบอกว่าไม่มีตังค่ารถไปตรงนี้นะฮะเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณอัจฉริยะต้องไปตั้งชมรมนะฮะเหยื่อป้องกันช่วยเหลือเหยื่อผู้เหยื่ออาชญากรรมแล้วก็คุณอัจฉริยะก็ทำงานนี้มาตลอดคือทำงานประเภทขาลุยลุยเดี่ยวนะเจอใครก็ตามถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามคุณอัจฉริยะก็จะทำเข้าไปจับเรื่องราว ต่างๆเหล่านี้นะฮะจนกระทั่งเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำรวจที่ประพฤติมิชอบในคุณอัจฉริยะจะค่อนข้างจะชำนาญในเรื่องนี้นะฮะแล้วก็มีหลายๆเรื่องที่คุณอัจฉริยะทำไปประสบผลสำเร็จก็มีไม่ประสบผลสำเร็จก็มีไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆจนกระทั่งถึงเรื่องครูจอมทรัพย์ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะครูจอมทรัพย์ซึ่งคุณอัจฉริยะนั้นยืนอยู่ตรงข้ามครูจอมทรัพย์โดยบอกว่าถ้าครูจอมทรัพย์ถูกเขาบอกว่าให้ยินดีให้ฟ้องคดีทั้งคดีแพ่งและคดีอาญาและเขาจะยกเลิกงานที่เขาจะทำในเรื่องชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมออกไปทันทีแต่ในที่สุดแล้วศาลฎีกาก็พิพากษาว่าคุณจอมทรัพย์นั้นโกหกผิดนะคุณอัจฉริยะก็ต้องยอมรับว่าเป็นผลงานคุณอัจฉริยะเช่นกันแต่ก็ไม่มีใครที่จะจำเรื่องนี้ได้นะฮะคุณอัจฉริยะก็ทำอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องยักยอกทรัพย์เงินเครดิตสหยูเนียน สหกรณ์คลองจันทน์นะซึ่งนายสุภชัยนะฮะนายสุภชัยศรีสุภอักษรซึ่งถูกจำคุกไปแล้วมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งในการประชุมเจ้าหนี้และผู้ถือหุ้นนะฮะคุณอัจฉริยะก็เข้าไปประชุมด้วยปรากฏว่ามีการตะลุมบอลกันคุณอัจฉริยะถึงกับหัวร้างข้างแตกนะฮะเลือดอาบศีรษะเลยนะฮะคุณอัจฉริยะนั้นได้ช่วยเด็กหลายคนอย่างเช่นช่วยน้องน้องหญิงนางสาวนริการยาวิราชคือนั่งรถเทรลเลอร์ไปคุณผู้ชมจำได้ไหมฮะนั่งรถเทรลเลอร์แล้วก็คนขับก็คือนายสุรพลดาราคำหรือออฟมารายงานว่าน้องหญิงนั้นตกรถแล้วก็เสียชีวิตแต่คุณอัจฉริยะก็ไม่ยอมเชื่อก็เอาเรื่องของพ่อแม่ของน้องหญิงนั้นซึ่งสงสัยว่าลูกตัวเองนั้นก็คงจะไม่ได้ตกรถหรอกแต่อาจจะถูกฆ่าตายจนกระทั่งเอาไปพิสูจน์จนกระทั่งปรากฏพบว่าพบว่ากะโหลกศีรษะที่แตกนั้นถูกของแข็งทุบตีนะฮะทุบท้ายทอยนะฮะแล้วก็ในที่สุดแล้ว ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องจำเลยหรือคุณอ๊อฟแต่ให้ขังคุกเอาไว้ก่อนเพื่อรออุทธรณ์จนกระทั่งหนึ่งปีให้หลังศาลอุทธรณ์พิพากษากลับจำคุกในออฟนั้นเป็นเวลาตลอดชีวิตนะฮะคุณอัจฉริยะก็มีชื่อเสียงชื่อเสียงหนึ่งก็คือแฉเรื่องหน้ากากหายสมัยที่หน้ากากอนามัยนั้นหายไปเป็นล้านล้านชิ้นนะแล้วจนกระทั่งคุณอัจฉริยะนั้นมีเรื่องมีราวเป็นคดีอาญาในเรื่องการหมิ่นประมาทกับกลุ่มของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะนี่คือบทบาทของของคุณอัจฉริยะจนกระทั่งล่าสุดนั้นเนี่ยการปะทะกันระหว่างคุณอัจฉริยะกับทนายตั้มนั้นก็เกิดเมื่อคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดนั้นได้มาเป็นทนายความให้กับคุณชัยพลวิภาหรือที่เขาเรียกกันลุงพลก็ปรากฏว่าฝั่งแม่ของน้องชมพู่จู่ๆคุณอัจฉริยะก็โผล่มาเป็นที่ปรึกษาสู้คดีให้คือพูดง่ายๆว่าคุณอัจฉริยะถึงกับเอาทนายความของตัวเองสองชุดมาว่าความให้ต่อมาก็คือว่าคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดก็ออกมาพูดจาประชดประชันว่านึกว่าใครที่ไหนจะแน่ ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันแต่พอมาเห็นชุดนี้แล้วผมก็เลยชิลๆสบายๆอันนี้ผมพูดเองนะฮะชิลๆสบายๆเพราะว่าแพ้ผมมาแล้วทุกคดีที่สู้กับผมมาแพ้ผมมาหมดเอาละไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะฮะส่วนคุณตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดก็เจริญเติบโตมาคนละแบบคุณอัจฉริยะแต่ว่าเมื่อเรียนจบคณะนิติศาสตร์ที่รามคำแหงแล้วได้เนติบัณฑิตผมเข้าใจคงจะได้เนติบัณฑิตนะก็เลยมาเป็นคนสมุทรสาครก็เลยมาตั้งสำนักงานทนายความอยู่ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครและก็จัดการเรื่องเป็นทนายเพื่อประชาชนก็คือว่าใครมีเรื่องเดือดร้อนอะไรร้องทุกข์อะไรมาก็มาหาได้มีคนที่ก็มาร่วมงานกับสำนักงานทนายความของคุณสิทธาเนี่ยมากมายคุณสิทธาก็ได้ทำงานบางงานซึ่งก็คล้ายๆคุณอัจฉริยะช่วยเหลือนางสาวภัทราพรทาทองหรือน้องพัดสาวโรงงานตั้งครรภ์ได้สามเดือนถูกรถสิบล้อชนแล้วหนีบนสะพานข้ามแยกสาครเกษมอำเภอกระทุ่มแบนเมื่อค่ำวันที่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าจนในที่สุดบาดเจ็บต้องตัดแขนและตัดขากลายเป็นคนพิการคุณสิทธาก็ร่วมกับตำรวจหาเบาะแสจนกระทั่งจับกุมคนร้ายได้แล้วประสานงานขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการต่างๆจนน้องภัทรมีชีวิตความอยู่ที่ดีขึ้นนอกจากนั้นแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวคุณนาคจรกิจเลิกไทยหรือที่ชื่อน้องจีโน่ถูกนายพัชระเทียนชูศักดิ์นางสาวจันทราลักษณ์มั่นศิลป์คู่รักวัยรุ่นใช้น้ำมันจุดไฟเผาร่างกายโดยอ้างว่าแค้นที่แฟนสาวนะฮะคือคุณจันทราลักษณ์ถูกข่มขืนทั้งๆที่ฝ่ายหญิงสมยอมเพราะในช่วงหนึ่งนั้นฝ่ายหญิงนั้นเลิกลากับฝ่ายชายไปปรากฏว่าน้องจีโน่แผลไฟไหม้เสียชีวิตคดีนี้ศาลจังหวัดสมุทรสาครพิพากษาให้ประหารชีวิตคนที่ทำเรื่องนี้นะฮะคือคุณชูศักดิ์คุณพัชระเทียนชูศักดิ์ฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้แต่ลดโทษให้เหลือจำคุกตลอดชีวิตนะฮะความขัดแย้งครั้งแรกที่เกิดขึ้นระหว่างทนายตั้มคุณหรือคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดนะฮะกับคุณอัจฉริยะเป็นประเด็นคือมีสามีภรรยาคู่หนึ่งระบุว่าถูกตำรวจสภ.บางโทรัฐจังหวัดสมุทรสาครแปดคนบุกค้นตัวที่ปั๊มน้ำมันก่อนยัดยาเสพติดชิงสร้อยคอทองคำเงินสดคดีนี้ศาลจังหวัดสมุทรสาครยกฟ้องสามีแต่จำคุกภรรยาไว้เป็นเวลาสี่ปีแต่พอต่อ มาเนี่ยหลังเป็นข่าวศาลอุทธรณ์มีคำสั่งให้ศาลชั้นต้นพิจารณาคดีใหม่แล้วยกฟ้องสามีเป็นครั้งที่สองส่วนตำรวจแปดคนถูกสามีภรรยาฟ้องในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาสำนักงานคณะกรรมการป้องกันปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือที่เรียกว่าปปท.ภายหลังนี่ฮะนี่คือจุดเริ่มต้นความขัดแย้งครั้งแรกตำรวจแปดคนไปขอความช่วยเหลือนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมระบุว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ตกเป็นจำเลยสังคมอีกเรื่องหนึ่งความขัดแย้งก็คือคดีหวยอลเวงครูปรีชากับหมวดจำรูญคุณตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดก็เป็นคนที่ยืนข้างหมวดจำรูญนะฮะแล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ย หมวดจำรูญชนะคดีฟ้องกลับนายปรีชาและนายวรยุทธ์บุญวงศ์ใสทนายความข้อหาร่วมกันเอาความเท็จฟ้องร้องผู้อื่นต่อศาลย้อนกลับไปในคดีหวยสามสิบล้านนายสิทธาหรือทนายตั้มได้ร่วมงานกับอัจฉริยะในฐานะที่ช่วยขุดคลิปเสียงคล้ายครูปรีชาที่เรียกเสียงฮือฮากับชาวเน็ตทำให้ครั้งหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูนะฮะสองคนนั่งกอดกันทนายตั้มกับอัจฉริยะสนิทสนมกันระยะหนึ่งไป เที่ยวที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์ก็ชิวๆนะฮะต่อมาก็จู่ๆอัจฉริยะก็ออกมาแฉว่ามีทนายความรูปหล่อคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่งมีความสัมพันธ์เป็นชู้สาวนั่นก็คงหมายถึงทนายตั้มทนายตั้มก็ออกมาโพสต์นะฮะว่าไม่ใช่ความจริงนะฮะแล้วก็ทั้งอัจฉริยะและทนายตั้มก็เลยเริ่มสงครามไซเบอร์กันละคือใช้ Facebook ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาจุดที่อัจฉริยะออกมาชนทนายตั้มอย่างเต็มๆคือคดียาเสพติดของนางสาวอาเมเรียจาคอบหรือว่าเอมี่ธิดาวานอนเอมี่ธิดาวานอนเนี่ยอาเมเรียจาคอบถูกจับพร้อมแฟนหนุ่มที่ชื่อบุญยวัฒน์หิรันเดชะข้อหาครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่ายเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ คดีนี้เนี่ยฝั่งเอมี่ก็ได้เปลี่ยนทนายความสองคนก่อนหน้าทนายตั้มจะตอบรับเป็นทนายความให้ตรงนี้ท่านผู้ชมครับคือจุดแตกหักของสองคนที่ <coughs> ไม่สามารถที่จะประนีประนอมกันได้แล้วเพราะคุณอัจฉริยะเกินคนหัวร้อนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคดียาเสพติดนี่คุณไปรับทำไมคุณอัจฉริยะก็เลยระบุว่าหมดศรัทธาลืมอุดมการณ์ในการทำงานเพื่อประชาชนมารับงานคดียาเสพติดช่วยคนที่ค้ายาหรือเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนี่หรือเน็ตไอดอลของประชาชนนะฮะทนายตั้มก็โต้อีกว่าอีกฝ่ายก็สร้างดราม่ากล่าวหาผมคนไม่เคยยุ่งก็ดีเหมือนกันเปิดหน้าออกมามัวแต่ไปสิงอยู่ในกลุ่ม dark ก็คือคุณทนายตั้มบอกว่าคุณอัจฉริยะนั้นสิงสู่กับกลุ่ม dark ใส่ร้ายมานานแล้วต่างฝ่ายต่างก็สาวไส้กันเป็นชุดๆปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยศาลจังหวัดมีนบุรีมีคำสั่งยกฟ้องนางสาวอเมรียข้อหาครอบครองยาไอซ์เจ็ดสิบกรัมเพื่อจำหน่ายแต่ยังจำคุกไว้สามเดือนปรับ ห้าพัน บาทข้อหาเสพยาเสพติดเท่านั้นส่วนแฟนของอาเมเรียนะฮะหรือเอมี่ธิดาวานอนบุญชวัฒน์ศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตปรับสองล้านห้าแสนบาททีนี้คุณอัจฉริยะเลยประธานก็เลยได้นำหลักฐานนะฮะเข้าร้องเรียนตรงนี้แหละเป็นเรื่องที่มันดราม่ามากๆละข่าวนี้เข้าร้องเรียนพลตำรวจโทชาญเทพเสสเวชตอนนั้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลว่ามีการวิ่งเต้นล้มคดีเอมี่โดยใช้เรื่องมาตรา หนึ่งร้อยทับสอง ของพรบยาเสพติดคือการลดโทษคดียาเสพติดท่านผู้ชมครับก่อนที่จะเดินหน้าต่อไปขออนุญาตเล่าเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยทับสอง คือในมาตรา หนึ่งร้อยทับสอง นั้นบอกว่าถ้าผู้ใดก็ตามสามารถที่จะเป็นสายให้ตำรวจในการไปดำเนินคดีแล้วจับผู้ต้องหายาเสพติดได้ที่เป็นรูปธรรมเป็นรูปเป็นร่างไม่ใช่จับทีห้าเม็ดสิบเม็ดจับทีจำนวนใหญ่ๆนะคนที่เป็นสายให้ถ้าคนคนนั้นเนี่ยถูกคดียาเสพติดอยู่แล้วนะอยู่ในคุกแต่ว่าสามารถให้ข้อมูลให้ตำรวจไปดำเนินคดีได้ก็สามารถจะเอาเรื่องนี้ไปเสนอศาลเพื่อให้เข้ามาตรา หนึ่งร้อยทับสอง เมื่อศาลเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเพราะตำรวจจะจับผู้ต้องหาคนนี้ได้เพราะว่ามีคนให้ข้อมูลและเผอิญคนให้ข้อมูลนั้นถูกติดคุกอยู่จะด้วยคดีใดก็ตามไม่สำคัญแต่ที่สำคัญสุดส่วนใหญ่ได้เป็นคดียาเสพติด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ศาลมีเหตุอันควรที่จะลดโทษให้นอกเหนือจากโทษขั้นต่ำซึ่งศาลตัดสินไปแล้วสมมุติว่าท่านผู้ชมถูกตัดสินพิพากษาไปแล้วถูกจำคุกตลอดชีวิตก็ปรากฏว่ามีการวิ่งเต้นแล้วก็ท่านผู้ชมสามารถให้ข้อมูลตำรวจไปจับยาเสพติดได้จำนวนหนึ่งล้านเม็ดและพิสูจน์ได้ชัดโดยปราศจากข้อสงสัยว่าที่ตำรวจจับได้เพราะท่านผู้ชมนั้นเป็นคนที่ที่ที่ให้ข้อมูลมาศาลก็อาจจะลดระหว่างติดคุกตลอดชีวิตให้เหลือเพียงยี่สิบปีหรือสามสิบปีหรือถ้าโดนจำคุกไปแล้วสามสิบปีอาจจะลดให้สิบปีท่านผู้ชมและตรงนี้คือช่องโหว่ของการวิ่งเต้นเพราะว่าจู่ๆถ้าทำแบบนี้ได้ได้ลดโทษห้าปีสิบปีเนี่ยถ้าเสียเงินล้านสองล้านบาทเนี่ยเป็นเรื่องที่พ่อค้ายาเสพติดทุกคนยินดีที่จะจ่ายให้ก็คือว่านายอัจฉริยะกำลังกล่าวหากำลังกล่าวหาว่าทนายตั้มเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องในการที่ปั้นพยานเท็จแล้วใช้เอกสารเท็จในการไปวิ่งเต้นเพื่อให้จำเลยในคดียาเสพติดนั้นคือคดีของเอมี่และแฟนสามารถที่จะลดโทษได้ก็เลยไปร้องเรียนกับท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในขณะนั้นคือ คุณชำนาญเสสเวชนี่คือที่มาของความขัดแย้งที่มันแตกหักอย่างชนิดที่เรียกว่าไม่สามารถที่จะไกล่เกลี่ยกันได้ต่อไประหว่างดูโอคู่โหดคู่หูสองคนนี้นะฮะท่านผู้ชมเริ่มจะเข้าใจหรือยังนะฮะว่าทำไมอัจฉริยะโผล่ที่ไหนหรือทำไมทนายตั้มโผล่ที่ไหนฝั่งตรงกันข้ามก็ต้องเป็นอัจฉริยะตลอดเวลาเพราะมีการตามล้างตามเช็ดกันตลอดนะฮะจนในที่สุดในในที่สุดแล้วคดีของนางสาวอาเมเรียก็ขึ้นถึงศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ก็ได้พิพากษาออกมาโดยออกหมายจับนางสาวเอมิเรียเพราะว่านางสาวเอมิเรียนั้นหนีศาลนั่งเครื่องบินไปดูไบออกจากกรุงเทพนั่งเครื่องบินสายการบินเอมิเรตออกจากกรุงเทพไปแล้วก็ไปอยู่ที่ดูไบปรากฏว่าอัจฉริยะก็กล่าวหา ทนายตั้มว่าทนายตั้มเนี่ยโกหกเพราะทนายตั้มเคยให้สัมภาษณ์บอกว่า เอมี่อยู่ในกรุงเทพจะขึ้นศาลอุทธรณ์ไปฟังคำพิพากษาเดี๋ยวจะพาไปฟังศาลถ้าแพ้ก็จะสู้ต่อถึงชั้นฎีกาแต่ปรากฏว่าเอมี่หนีไปเสียแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ก็โพสต์ข้อความใน Facebook ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรอากรรมว่าเอมี่เดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิไปดูไบในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังจากนั้นก็ไม่กลับไม่เคยกลับออกมาอีกเลยไปเที่ยวบิน อี เค สามแปดห้า โดยที่ในขณะนั้นเอมี่ยังไม่มีหมายจับออกมาเหมือนกับรู้ตัวว่ายังไง play safe เอาชัวร์ๆดีกว่าออกไปอยู่นอกประเทศทีนี้ปัญหาก็คือว่าทนายตั้มก็เลยเจอข้อหานะหลังจากที่นายอัจฉริยะไปร้องเรียนกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ตั้งทีมสืบสวนสอบสวนก็กลายเป็นว่าทนายตั้มเบิกความเท็จกรณีเอมี่อามาเรียคือเรื่องของเรื่องก็คือว่ามันมีตำรวจคนหนึ่งนะฮะดาบตำรวจสิทธิศักดิ์สุทธิประสิทธิ์ท่านผู้ชมครับได้มาแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสน.มีนบุรีให้ดำเนินคดีกับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดอาคมคงสวัสดิ์ปุญญวัฒน์หิรัญเตชะและนายทอมมี่จาขอบในฐานะความผิดร่วมกันใช้ หรืออ้างเอกสารปลอมในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนร่วมกันนำสืบหรือแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จในการพิจารณาคดีอาญาคือสรุปเรื่องนี้เป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมเรื่องนี้คือดาบตำรวจคนนี้เนี่ยนะฮะสิทธิศักดิ์เนี่ยเขายืนยันว่าเขาเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ว่าเขาเนี่ยเคยไปจับกุมยาบ้า สี่หมื่น เม็ดและปรากฏว่าผลการจับกุมตลอดจนบัตรบัตรตำรวจของเขาเนี่ยนะฮะตลอดจนบัตรข้าราชการเนี่ยถูกปลอมแปลงเอกสารไปเพื่อเอาไปยื่นต่อศาลว่าเป็นผลงานของนายปุญจวัฒน์ซึ่งติดคุกอยู่ในคดีเอมี่โทษฐานติดคุกอยู่ประมาณสามสิบปีเพราะถูกลดจากจำคุกตลอดชีวิตเหลือสามสิบปีเพื่อที่จะให้เข้ามาตรา หนึ่งร้อยทับสอง แล้วก็คุณตำรวจคนนี้ก็ระบุว่าคนที่ทำเช่นนี้ก็คือทนายตั้มและพรรคพวกด้วยเหตุนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยไม่รู้เรื่องเขาโดนสอบวินัยแต่จริงๆแล้วคนที่ทำเรื่องนี้มีการปลอมแปลงเอกสารนี่คือที่มาของการที่ตำรวจออกหมายจับทนายตั้มนะฮะและในที่สุดแล้วเรื่องก็ยังค้างอยู่ที่สน.มีนบุรีแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟังว่าทำไมจู่ๆเรื่องมันติดเทอร์โบกระโดดไปถึงอัยการทันทีและอัยการก็เพิ่มโทษข้อหาให้กับทนายตั้มเอาละอันนี้ท่านผู้ชมก็พอจะเข้าใจละแต่ทีนี้มันก็มีข่าวว่ามันก็มีอยู่หลายคดีที่เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะซึ่งหลายคนในแหล่งข่าวก็บอกว่าคุณทนายตั้มอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแต่วันนี้ท่านผู้ชมครับวันนี้นี่เป็นเรื่องของการกล่าวหากันท่านผู้ชมทนายตั้มยังไม่ผิดนะฮะเขาแค่ประกันตัวออกไปแล้ววันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี้ยเขาต้องไปสำนักอัยการที่มีนบุรีเพื่อจะรับทราบข้อหาซึ่งอัยการได้เพิ่มข้อหาเข้าไปอีกจากผิดมาตราหนึ่งแปดศูนย์เพิ่มอีกมาตราหนึ่งคือหนึ่งแปดหนึ่งเข้าไปอีกนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวค่อยดูกันอีกต่อไปนะฮะทีนี้จู่ๆยังไม่ทันไรเลยก็มีเรื่องกรณีลุงพลนะเรื่องลุงพลเนี่ยผมอธิบายให้ฟังไปแล้วคราวที่แล้วนะว่าทนาย ตั้มได้ทำการอะไรบ้างเข้ามาดูแลลุงพลยังไงแล้วก็มีการปะทะกับทางด้านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขแล้วก็ใช้บริการของนายศิระเจนจาคะผู้ซึ่งสามารถจะรับงานได้ทุกงานนะถ้าพูดจาตกลงกันได้และเข้าใจกันดีนะฮะลุงพลนี้ก็ออกมาไปงานของคุณศิระเจนจาคะก็ไปกอดเอวคุณศิระเจนจาคะไปใส่เสื้อนอกอย่างดีนะฮะมันก็เลยก่อให้เกิดดราม่าขึ้นมาเพราะว่าจู่ๆนะฮะพอทางทนายตั้มเป็นทนายให้กับทางลุงพลและก็สามารถที่จะสร้างปัญหาให้กับตำรวจหลายๆประการจู่ๆอัจฉริยะก็เลยไปแจ้งความลุงพลละคราวนี้เพราะว่าลุงพลนี่เป็นลูกความของทนายตั้มข้อหาอะไรมาผิดพระราชบัญญัติป่าไม้แจ้งความว่าไม้ที่ แสดงออกมานั้นมันไม่ใช่ไม้ประเภทหนึ่งมันเป็นไม้ประเภทหนึ่งซึ่งเป็นไม้ต้องห้ามห้ามเอาออกมาจากป่าเรื่องราวยังไม่ทันจะถึงอะไรเลยปรากฏว่าคุณอัจฉริยะอัจฉริยะก็เลยโดนคดีที่ศาลจังหวัดอยุธยาคือมีคดีความคดีหนึ่งซึ่งซึ่งทนายตั้มเป็นจำเลยและอัจฉริยะก็ไลฟ์เฟซบุ๊กบอกว่าศาลอยุธยานั้นล็อกผู้พิพากษาที่สามารถเข้าข้างทนายตั้มได้ศาลยุติธรรมเลขาศาลท่านก็สั่งตรวจสอบทันทีเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วพอสั่งตรวจสอบทันทีก็ปรากฏไม่เป็นความจริงปรากฏว่าคุณอัจฉริยะก็เลยโดนคดีละเมิดศาล โดยที่รอกำหนดลงโทษรอกำหนดลงโทษคือยังไม่ลงโทษนะแต่รอกำหนดไว้สองปีในสองปีนี้ถ้ามีอะไรผิดปกติก็สามารถจะกำหนดลงโทษได้ทันทีเพิ่มเติมนะฮะท่านผู้ชมครับสองคน นี้เนี่ยมีที่มาที่ไปที่ผมเล่าให้ฟังแล้วความขัดแย้งก็เกิดขึ้นตามที่ผมเล่าให้ฟังชกกันไปชกกันมานะฮะจนกระทั่งผมเข้าใจว่าน่าจะถึงเกือบเกือบจะยกสุดท้ายแล้วขณะนี้ผมมองว่าทนายตั้มแล้วคุณอัจฉริยะนั้นสองคนนี้มีสองสไตล์คุณอัจฉริยะค่อนข้างจะลูกทุ่งลูกทุ่งก็คือว่าใครเดือดร้อนมาหาก็พาลุยเลยฝ่าดงเท้าฝั่งฝ่าดงตีนฝ่าขวากหนามก็เข้าไปสู้แต่คุณอัจฉริยะก็ถูกกล่าวหาเหมือนกันว่าเป็นคนซึ่งเวลาไปช่วยใครแล้วเนี่ยจะช่วยเป็นแพ็กเกจคำว่าแพ็กเกจคืออะไรคือว่าเมื่อช่วยแล้วคุณอัจฉริยะก็เสนอไปเลยว่าใช้ทนายของผมสิรวมไปเสร็จแล้วเนี่ยไม่เกิน สามสี่หมื่นบาท ห้าหมื่นบาทนะซึ่งปกติแล้วราคาเช่นนี้ก็เป็นราคาทั่วๆไปไม่ได้แพงอะไรทั้งสิ้นซึ่งเหยื่อส่วนใหญ่หรือคนซึ่งอัจฉริยะช่วยนั้นก็จะเห็นความตั้งใจของอัจฉริยะก็จะใช้ทนายอัจฉริยะก็เลยถูกกล่าวหาตลอดเวลาว่าไม่ได้ช่วยด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์คุณอัจฉริยะก็บอกว่ามันมีค่าใช้จ่ายนะมันมีค่าเดินทางนะโน่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายปกติธรรมดานะฮะแล้วคุณอัจฉริยะก็เลยโจมตีทนายตั้มบ้างนะว่าทนายตั้มก็เคยช่วยคดีบางคดีแล้วก็เรียกเงินเขาห้าแสนบาททนายตั้มออกมาชี้แจงว่าจริงอยู่อาจจะเป็นเช่นนั้นแต่ถ้าว่าเนื่องจากว่าคดีที่ช่วยนั้นฝ่ายที่เขาช่วยอยู่เขาต้องการให้ทนายตั้มเนี่ยหาข้อกฎหมายที่ลงโทษจำเลยคือฝ่ายตรงกันข้ามของเขาให้แรงกว่าเก่าอีกเยอะทนายตั้มบอกเขาหาช่องทางไม่ได้มันทำไม่ได้เขาก็เลยคืนเงิน ห้าแสนบาทนั้นไปก็คือว่าที่อัจฉริยะกล่าวหาทนายตั้มเอาเงินเข้ามา ห้าแสนทนายตั้มบอกเฮ้ยรับมาจริงแต่ทำงานให้ไม่ได้เขาคืนเงินไปให้เรียบร้อยแล้วก็เป็นว่าจุดอ่อนของแต่ละคนมีหมดทั้งสองคนทั้งทนายตั้มแล้วก็อัจฉริยะแต่ว่าจุดอ่อนของทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนั้นในขณะนี้มีมากเหลือเกินเหตุผลเพราะอะไรท่านผู้ชมเพราะว่าคุณสิทธาเริ่มมีความขัดแย้งกับผู้บัญชาการตำรวจ แห่งชาติเพราะมีการแสดงออกเพื่อให้เห็นว่านายชัยพลนะฮะวิภาหรือลุงพลนั้นถูกรังแกทำให้สาธารณชนมีความเข้าใจว่าหลักฐานที่ตำรวจมีอยู่นั้นเป็นหลักฐานที่อ่อนทีนี้ถ้าผมพูดไปคราวที่แล้วท่านผู้ชมว่าพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขมองว่าเรื่องของน้องชมพู่เป็นเรื่องคาใจเหมือนกระดูกติดคอต้องหาทางถมออกมาให้ได้และการออกหมายจับลุงพลได้เนี่ยเขาถือว่ากระดูกเขาหลุดจากคอแล้วแล้วปรากฏว่ามีทนายคนหนึ่งคือนายสิทธาเบี้ยบังเกิดกลับมาเล่นเกมทำให้เขาเสียเสียชื่อเสียงข้อที่จริงนะท่านผู้ชมครับทนายตั้มเองมีคดีความอยู่หลายคดีความท่านผู้ชมครับอยู่ในขั้นโรงพักคดีเหล่านี้ท่านผู้ชมคืบคลานช้ามากตั้งแต่สมัยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาแล้วแล้วก็อาจจะคืบคลานช้าต่อไปเรื่อยๆเพราะทนายตั้มเขาก็มีเส้นสายมีเครือข่ายทางตำรวจเขาเช่นกันแต่โชคร้ายที่ทนายตั้มมาปะทะกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคน นี้พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขท่านผู้ชมครับจำได้ไหมผมเคยพูดว่าไงผมบอกว่าเวลาคุณมีเรื่องกับคนที่กุมอำนาจรัฐเอาไว้มีแต่เรื่องปวดหัวเวียนหัวและปวดใจสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบตรกุมอำนาจรัฐในเรื่องกฎหมายและการกล่าวหาหรืออีกในหนึ่งกระบวนการยุติธรรมต้นน้ำจึงไม่น่าประหลาดใจที่คดีแต่ละคดีของทนายตั้มที่ไม่เคยคืบหน้านะทันทีเลยพอมีเรื่องขัดแย้งกับผบตรทันทีคดีทุกคดีของทนายตั้มถูกติดเทอร์โบเดินหน้าไปถึงขั้นส่งอัยการทันทีอย่างเช่นคดีที่สน.มีนบุรีที่เล่าให้ฟังแล้วยังมีหลายคดีที่มีลักษณะคล้ายๆกับคดีสน.มีนบุรีมีนบุรีคือการใช้ช่องโหว่ของมาตรา หนึ่งร้อยทับสอง ที่จะเสนอต่อศาลเพื่อลดโทษจำเลยแต่ว่าคดีต่างๆเหล่านี้อยู่ที่ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดที่ผมพูดมานี่ท่านผู้ชมไม่ได้ฟันธงว่าทนายตั้มเป็นผู้ผิดแต่เมื่อใดก็ตามใครตกเป็นจำเลยในคดีความต่างๆก็มีแต่เรื่องปวดหัวโดยเฉพาะยิ่งถ้าภาครัฐคืออัยการเป็นโจทก์ท่านผู้ชมเชื่อผมเนี่ยปวดหัวแน่ๆผมเนี่ยน่าจะเป็นคนหนึ่งในเป็นคนหนึ่งและอยู่อันดับสองของประเทศที่โดนคดีความมาตั้งแต่ทำงานจนถึงวันนี้ร่วมร้อยกว่าคดีเชื่อผมนะท่านผู้ชมถ้าผมอยู่อันดับสองมองไปรอบตัวผมแล้วไม่มีใครกล้าขึ้นอันดับหนึ่งหรอกตรงนี้แหละที่จะเป็นตัวลากถ่วงทนายตั้มลากไปมากๆถ่วงไปมากๆมันก็เหน็ดเหนื่อยถ้าผลคดีไม่ได้ออกมาที่เป็นประโยชน์กับเราตรงนั้นมันจะเหมือนลูกอุกาบาตหล่นมาใส่ตัวเรานอกเสียจากว่าทนายตั้มนั้นจะเป็นคนที่มีสันดานไม่ค่อยดีเหมือนผมก็คือตายเป็นตายเจ๊งเป็นเจ๊งไม่กลัวเป็นเป็นไงเป็นกันคดีที่นายตั้มโดนอยู่ปัจจุบันและกำลังจะโดนอยู่ในอนาคตเผอิญเผอิญเป็นคดี อาญาที่รัฐเป็นโจทก์การประนีประนอมยอมความคงเป็นไปไม่ได้เลยหากทนายตั้มต้องเพลี่ยงพลั้งส่วนลุงพลหรือชัยพลวิภานั้นท่านผู้ชมครับไปกดปรากฏตัวรัฐสภากับนายศิระเจนจาคะพร้อมทนายตั้มในวันนี้อำนาจรัฐกำลังจะตามล้างตามเช็ดลุงพลด้วยเหตุผลก็เพียงเพราะว่าท่านผู้ชมเหตุผลเพียงเพราะนายกรัฐมนตรีได้กล่าวตำหนิศิระเจนจาคะในสภาอย่างเปิดเผยการกล่าวตำหนิของนายกคือการให้ท้ายพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขที่กำลังจะถูกคณะกรรมาธิการในชุดที่นายศิระเจนจาคะเป็นประธานเรียกตัวมาซักถามในคณะกรรมาธิการซึ่งนายที่สุดนายศิระคือนกรู้ที่ต้องรีบถอยอย่างรวดเร็วและหาบันไดลงด้วยการพูดบอกว่าคดีนี้มันน่าจะอยู่ที่คณะกรรมาธิการปปชไม่ใช่ของผมแต่ท่านผู้ชมครับถ้าเรามองอีกมิติหนึ่งก็เห็นว่าคำพูดนายกรัฐมนตรีในสภาที่ตำหนินายศิระเจนจาคะเป็นไม่ได้หรือเปล่าว่าจะต้องถูกแปลความหมายจากบรรดาเจ้าหน้าที่รัฐที่กำลังมีเรื่องมีราวกับตำรวจนั้นฝ่ายตำรวจรวมไปถึงอัยการกำลังได้รับไฟเขียวหรือเปล่าให้เดินหน้าอย่างสุดซอยกับสองคนนี้คือทนายตั้มและก็ชัยพลวิภาลุงพลยังไม่ทันไรเลยผมเล่าให้ฟังลุงพลโดนคดีพรบป่าไม้แล้วเป็นเหตุให้คู่หูดูโออย่างอัจฉริยะเป็นคนซึ่งเป็นคนเข้าไปแจ้งความก็กล่าวหานี้นะฮะไม่ใช่ฝีมือใครอัจฉริยะเป็นคนจัดการแล้วเรื่องนี้ก็กำลังเข้าสู่อัยการท่านผู้ชมครับมวยคู่นี้ระหว่างอัจฉริยะกับสิทธานั้นวันนี้อัจฉริยะดูเหมือนจะถือไพ่เหนือกว่าเยอะเพราะสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนั้นเป็นตำรวจที่มีความใกล้ชิดกับอัจฉริยะมาตั้งแต่เขายังไม่ได้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่ทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมครับคดีความทั้งที่อัจฉริยะโดนและทนายตั้มโดนนั้น จะแบ่งออกเป็นสองประเภททนายตั้มจะโดนอำนาจรัฐเล่นงานแต่อัจฉริยะส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องส่วนตัวคือหมิ่นประมาทซึ่งเป็นความผิดส่วนบุคคลที่พูดนี้ไม่ได้แปลว่าศึกนี้จะเรียบร้อยแล้วเพราะขบวนการที่ทนายตั้มโดนอำนาจรัฐนั้นเพิ่งจะผ่านต้นน้ำและกลางน้ำยังไม่ได้เข้าสู่ปลายน้ำคือศาลซึ่งก็มีทั้งศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาและจะต้องมีต่ออีกหลายๆปีจนกระทั่งพวกเราหรือสาธารณชนก็อาจจะหลงลืมและลืมเลือนไปแล้วแต่ท่านผู้ชมครับที่แน่ๆคู่โหดูโอโดยเฉพาะยิ่งทนายตั้มนั้นเชื่อผมสิครับอัจฉริยะคงจะเป็นผีที่ตามมาหลอกหลอนเรื่องของทนายตั้มและคงจะหมั่นแฉเรื่องราวต่างๆว่าไปถึงไหนแล้วทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมครับคู่หูดูโออัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์และสิทธาเบี้ยบังเกิดอุปมาไม่เหมือนผีเห็นผีรู้ความตื้นลึกหนาบางของแต่ละคนอย่างลึกซึ้งเป็นเพียงแต่ว่าอัจฉริยะเผอิญมีหมอผีที่เป็นตำรวจใหญ่ยืนอยู่ข้างเขาเลยทำให้ทนายตั้มต้องหาทางหลบหลบหลีกและความที่เป็นคนเอาตัวรอดมาได้อย่างหนุ่มก็อาจจะผ่อนหนักเป็นเบาก็ได้นะฮะนี่คือเบื้องหน้าเบื้องหลังของคู่หูดูโอที่ผมคิดว่าท่านผู้ชมควรจะรับทราบเอาไว้
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะฮะหรือว่า เอฟ ซี ทุกคนนะฮะก็นี่ผมมารีวิวสินค้านะฮะ
ก๋วยจั๊บยวนนะครับผมมีสามรสนะฮะ รสหมูตุ๋นรสต้นตำรับ รสต้มยำนะครับ สนใจ ทักไลน์ ได้นะครับผมหรือว่า Facebook นะฮะหรือว่าเบอร์โทร นะครับผมติดตามที่ Facebook ได้นะครับ
Vios Channel